สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่หนึ่งเดือนสามนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็วันที่ สิบหก นะคะที่ผ่านไอ้วันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ แอดลงให้นะคะ แค่คลิปเดียวนะคะ พี่น้องก็ไปดูกันนะคะว่าแนวทางที่ให้ไปนะคะ เข้าหรือหลุดเนาะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวจะไม่เห็นวันนะคะ วันที่ สิบเจ็ด นะคะพี่น้อง อ่า แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ แอดให้เด่นสอง เด่นห้า และเด่นสามนะคะ ก็เข้าเด่นห้าไปเนาะ มาดูตัวเจาะกันนะคะว่าเข้าหรือเปล่าเนาะ ผลออก ห้าเก้าเจ็ด นะคะ บนนะคะ สามตัวบน สองตัวล่าง ห้าเจ็ด นะคะ เข้าเด่นห้านะคะ เข้าเด่นห้านะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เด่นห้านะคะ วิ่งรูดห้ามาแต่แต่แอดให้ฟันสองไปนะคะ แต่ก็ฟันสองไม่เข้าเนาะ ก็ไปเข้าเด่นห้านะคะ เด่นห้าตัวเจาะห้าเจ็ดตัวฟันนะคะ ก็เข้าล่างห้าเจ็ดตรงๆนะคะ พี่น้อง ส่วนห้าเก้าเจ็ดนะคะ ก็เข้าในตารางนะคะ พี่น้องสามตัวไม่แตกนะคะ แตกแค่สองตัวล่างนะคะ อ่า ห้าเก้าเจ็ดนะคะสำหรับชุด อ่า อันนี้ห้าเจ็ดสองตัวล่างสามตัวบนก็ห้าเก้าเจ็ดนะคะสามตัวแตกในตารางนะคะ มั่นใจสองแต่สองไม่มาเนาะ ก็ยินดีกับพี่น้องอ่าทุกๆท่านนะคะ ที่หยิบจับไปแล้วก็ได้ไปก็ขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ของวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็เข้าสามศูนย์นะคะ พี่น้องเข้าสามศูนย์นี่นะคะ วันที่หนึ่งถ้าใครตามแอดนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสองคลิป รู้สึกว่าสองคลิปสามคลิปไหมอันนี้แนวทางรัฐบาลรัฐบาลไทยกับลาวปนกันเนาะอันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดเช่นกันนะคะ ก็เข้านะคะ เข้าอะไรเข้าห้าเก้านะคะ เข้าห้าเก้ารู้สึกว่าเข้าติดต่อกันมาแล้ว ก็หลายงวดเนาะแอดก็จำไม่ได้ไม่ได้นับด้วยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอ่าคลิปของแอดแล้วก็แนวทางของแอดไปตรงไปตรงกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือเปล่าแอดก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ไม่รู้ว่าตัวไหนอั้นบ้าง ตัวไหนเปิดบ้างก็ไม่รู้ แต่ว่าคำนวณมาแล้วนะคะ ก็มาได้ตัวนี้นะคะ ก็จะลงให้เหมือนเหมือนเดิมเนาะ ตัวเด่นนะคะในตาราง ก็ไปอย่างไวเลยนะคะพี่น้องไปอย่างไว สี่ ห้า ศูนย์ สอง เก้า สาม สำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นตัวเดิมห้า เก้า ศูนย์นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะรับชมอย่างมีสตินะคะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ สำหรับตัวเด่นตัวเจาะวันนี้นะคะวิ่งรูดแอดให้วิ่งห้า วิ่งห้ารูด ทั้งวิ่งทั้งรูดนะคะเน้นรูดนะคะ เน้นวิ่งและรูดนะคะมาดูตัวเจาะจับคู่กันนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้านะคะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะคะก็หวังว่าเขาจะมานะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ ชุดกันนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ห้าห้านะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะสามตัว ให้สองชุดนะคะ ก็เขียนตรงนี้เลยนะคะ สี่ห้า สาม สองเก้าสามนะคะสำหรับชุด สามตัวนะคะก็เน้นจับนะคะ จับวิน ในตารางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันที่สิบวันที่หนึ่งนะคะก็ เฮงเฮงปังปังกันนะคะเด่นห้าเด่นเก้าและเด่นศูนย์นะคะเน้นรูด วิ่งที่ห้าและเก้านะคะ ก็ตัวที่แอดชอบนะคะ ห้าสาม ห้าเก้านะคะก็หวังว่าเขาจะมานะคะ สำหรับเก้านะคะเก้าศูนย์ เก้าสองนะคะสำหรับชุดกันนะคะ แอดชอบเบิ้ลห้าห้า ศูนย์สอง อันนี้ชุดสามตัวนะคะพี่น้องชุดสามตัวนะคะแอดชอบชุดนี้สี่ห้าสามเนาะ ได้ตัวชอบแล้วนะคะเขียนไว้ข้างล่างนะคะ อุ้ย ไปกลับบนล่างนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์และทุกคอมเมนต์เนาะ แล้วก็ทุกการสนับสนุนช่องเข้ามานะคะขอบคุณมากๆนะคะ ในน้ำจิตน้ำใจก็ขอให้ รวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ